บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ แปดสิบสอง ข้าพเจ้านาย wanchai karapharb ขอถวายเป็นสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิตัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ทะระมโนธานิ ปารามิหิ จริสติ ยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จรามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลตุอัตตากัจจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุคัตถะโมคทังสักเกกาเมจรูเปหิริ สิขาละตเตจันตริเกวิมาเนทีเประเตคาเมตาลุวนาคหเนเคหวัตุมหยเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละ วิสเมยัคขคันทัพพนาคาสิทันตา สันติเกยังมุนิวรวจนังสาทะโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลยมทันตาธัมมสวนกาโลอยัมทันตาธัมมสวนกาโลอยัมทันตา บทที่สี่บทสวดปุพพภาคนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรณะติรัตนะปะนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสารีรติตังธัมมังนะเม รัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรติติเอตังนะเมติรัตนังรัตนะ รัตนัตตยวหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยภวะสัพกวัตตังอตุมิตยังหิปิตเตวยัตถาติทันเต เอกังวินาตทิตาเลสัมมาสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอาทิอติทุตตาสัทธังวินโยหิปันทิตชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิ กทันจะกทันจุปารพนิยังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปัสสาททานังปุญญสิกานะมะสมุตตมะ อุณหภูมังสุกาปมุจจนะมุขสารนังคตานังบูชาละเหตุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสัจจิกิริยายุปานิสยันถังสัมมากิเลสมาละโสทันสิทธิยาจะสาธุหิอัตตะอัตถกุสเลหุปะเสวนียังวาเนหิจาปิสารนังคมณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะ และตินทิวางคณเนสุนามัสสมานาภูเชมะจะอาภิจาปิสตตังสุปสันนจิตตาตถานุภาปาริจาริยาสทารตาจะปุญเญนะตัตถะสุขะเตนะสุขีภเวมุเตเจนะตัสสะจะตถาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินยัม อิปะมานะภูโตโลกุตตราภิสามโยนิยโตสุโพชังตัสโสปานิสยะจะยายะอายัมปิเหติ โหตุวัตถุตาเยปริจิโตสุปัสสาทกาโล บทที่แปดนมาการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามลาปากโตสัมมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปัสสาวินิโมชยันโตจยันโตปาเปสิเกมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาทัญจะวินายะกันทันกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโย วิยตัสสะสัทธุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทารัสสะ ทาลีสาตาวโหสันติกโลสุเจนโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหะปะปะทาลังอุปสันตถาหังตันเตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ อันธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีละทิฏฐิงตันเตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนะโมกาอัฏฐกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะ อวาคาตเสวะเตเตนิฐานะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัสสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตัสสะยัสสะปินะโมกาลปภาเวนะวิขจันตุ อุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิมโหโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพวะละหันเตหิทัตหิจโลกะธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหนติภะคะวันตังทัสนายภิกขุสังฆันอัตโหอัตโขจตุนังสุตตาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโขจะอายังโขภะคะวาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพวะละหันเตหิ ทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะนันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุมปสังกเมยมาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกอิมังสันติเกปัจเจกตาจักตาภาเสยามาติอรโคตาเทวตาเสยตาปิมามา นามาภลวาปุริโสสัมมันชีตังวาพาหังปัสสาเลยปัสสาลิตังวาพาหัง ธัมมิเชยเอวเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุ อัตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันโตภควันตังอภิตวาเทตวาอมะอากามันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวันนสมิงเทวกายาสมากาตาอาคาธัมหาอิมังธัมมะสมยังทากิตา เยวะอปราชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตตาภิกขโว อมาทหังสุ ติตังอัตโนอุจุกัมมะกังสุสาลทีระเนตานิกะอิตวาอินทริยาลคันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวา ทีลังเชตวาบริคังอินทกีลังโอหัจจมาเมจาเตจรันติตุทาวิมาลาจักขุมตาสุทัน นาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังกตานัตเตธรรมิสันติอปายะภูมิงปหายมานุสังเสหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกะธาตุสุ เนวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัตนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงสติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสันติสันนิปติตาอเหสุงเสยตาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเยเสยตาปิ ไมหังเอตระหิอาติกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานินิเทเสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถา อาทุกังมานาสิกโลตาภาเสสามิติเอวังปันเตสิโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมโนกสามิยัตถะภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตัสสะสมาหิตาบุทุหิสีหาวะสันลีนาโลมหัง กาปิระพิสัมพุโน โอทาตามานาสาสุตาวิปัสสนามา นะมะ นาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสัตตาสาวเกทัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจาตปปะกลุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปาตุระโหยานังอมนุสานาทัสนัง อเบเกสตามัตตคุงสหัสสังอาตาสัตตลิงตตังเอเกสหัสสานังอมนุส สานามัตตคุงอเปเกนะสามัตตคุงทีลาสัพพาพุทธาพุทธาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาวะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยีสัตตาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเทวิญาณาตาภิกโว เยโวหังกิตยิสมิขีลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวายคาภุมมากปิลวัตถวาอิทิมันชุติมันวันวันโตสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังชาสหัสสานิมาวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันชุติมันวันวันโตสัสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังสาตาขีลาติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันชุติมันวันวันโตสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังอิเจเตสระสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโนอิทิมันชุติมันวันวันโตสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตตา ยักขานานัตตวันนิโนอิทิมันชุติมันวันวันโตสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังกุมิโรราชกายโกเวปุลสานิเวสนังวิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิโรปัสสติกุมพิโรราชกายโกโสภกาสัมมิติงวนังบุริมันจาริสังราชาสัตตะโสปะสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตตะภาวะ อินทนามามหาบาลอิทิมันตชุติมันเดวันวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังสัสสินันจติสังราชาวิรุโนตัพพสาสติกุมภานันทานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตตะภาวะอินทนามามหาบาล อิทิมันตชุติมันเดวันวันโตสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานาอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตตะภาวะอินทนามามหาบาลอิทิมันตชุติมันเดวันวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังอุตรังจติสังราชากุเวโรตัพพสาสติยาคานัง อาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิยาสัสสิโนโสปุตตปิตตะภาวะอินทนามามหาบาลอิทิมันชุติมันวันวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังปุริมาติสังสัตตะโตทักขิเนนะวิโรหโก ปัจจิเมนะวิรูปโขสุเวโรอุตรังติสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทันตาลามานา อัตตังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวันจะนิกาสตามายากุเตรุเวเตรุวิภูจวิภูโตสหทันทโนกามาเสโตจะกินโนมันทุนิมันทุจะปานาโลโอมะโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลีจิตตาเสโนจะกันทโพนาโลราชาชโนสโพ อากูปัญจสิโกเจวะติมพะโลสุริยวัจจสาเอเตจัญเยจราชโนคันทัพพาสหภาราชุวิโมทามานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนังอาลากุณาภาสานาคาเวสาลา สหัตจักกากัมพลสตะลาคูปายาคาสหายา อิทิยามุนาทาตาลาตาจะอากุนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโกโสภากาสัมมิติงวนังเยนากาตาเจสหสาหารันติทิปาทิจาปะกีวิสุทธะจักขุเวหายาสาเทวนามัจจะปัตตาจิตตาสุปนาอิติ เอสานามังอภยันตตา นาคาราชานะมาสิสุปันนะโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะพหายันตานาคาสุปันนาระสะละนามากังสุพุทธัง วิตา หิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาปาตะโล วาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกลกันชามาภิสมาสุราธานาเวขาสาเอปจิตติสุจิติจามหาราโตนามุจิสหสตัญจบุริตัปุริพุตตานังสเปเวโรจนามกาสนายตวาภาลิงเสนังลาหุพัสสมุปาขามุงสมโยธานิปันตันเตพัสตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเทโยวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนสัสเสเตตถากายาสัพเพนันตวานิโนอิทิมันตชุติมันโนวานวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวโนจะเทวาสาลีจะ อาสมาจะโตเวยมา อาสาสุปนิสาเทวาจันทามาโคปุรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาโคปุรากิตานาคันตานิ ปุรากิตาวาอาคูมันทาวลาหกาวสุนางวาสโวโทสักโกปากะปุรินทโท อาเสทา อาเสเตทัตตากายาสัพเพนันตวานิโน อิทิอิทิมันโตชุติมันโนวานวันโตสติโนโมนมานาภิกามุภิกุนังสัมเมติงวนังอาทาโคสหโคเทวาสาสารามาคีเรสิกาลิวะอาริตกาจโรชาจะอุมอุมมาภุปุปานิพาสิโน มารุณาสหธรรมะจะอจุตาจะอเนชกาอุเลยยะยะลุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนสเสเตสัตตากายาสัพเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโนวานวันโตสติโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสัมเมติงวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตตมาจิตาปโทสิกาอาโค อาคูมาโนปโทสิกาอาทาโคหาลโยเทวาเยจาโลอิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตตถากายาสัพเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโนวานวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสัมเมติงวนัง กากาลุมหาอรุณาอาคู เวกานาสาสหะโอทาตกายะปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสตามัตตาหาลขชามิสกาจายสัสสิโนทนายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสสติ สเสเตตถากายาสัพเพนันตวานิโนอิทิมันตชุติมันโนวานมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสัมเมติงวนังเยมิยาตุสิทายามากาสกาจายสัสสิโนนัมวิตกาลามะเสตาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอาอาคูปารานิมิ อาทาเสเตตถากายาสัพเพนันตวานิโนอิทิมันตชุติมันโนวานวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสัมเมติงวนัง เทเตเทวานิกายาสัพเพนันตวานิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสะทิสาสหปาวสชาติมะกีรัง โอโอคะ อินนามานาสาวังสเกโมคะสารังนาคันจานังวะอธิตาติตังสุภัมมาปรมาโตจะปุตตาอิติมะโตสหสันนังกุมโลติโสจะโสปะคาสมิติงวานังสหัสปามโลกานา มหาพัมมาภิติอติ อุปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสสัสเสสะ อิสลาอาคูปัญเจกวาสวัตติโนเตสัญจามัจจโตอาคาหาริโตหาริ โตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันตาสินเตเทเวสมัมมะเกนะเสนาอภิกันตามิ ปัสสะกันหัสสามันทิยังเอสากันหาตาพันธัสสะ อาเกนะมันทามัตถุโวสมันตาปาริวาเลธามาโวมุนจิตตาโกจินังอิติทัตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยี ปานินาตารมาอัจจะสาลังกตวานะเพระวังยตาภาวุสโกเมโกธนายันโตสวิชุโกอัฏฐาโสป จุกาวติทังกุโต อาสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววิวาวาคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัตตาสาวเกทะเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิญาณาถาภิกโว เตจาตปมะกลงสุตวาพุทธศาสนานังวีวีตะลายเทหะปากามงเนรังโลมัมปิอินชยุงอเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวาสวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะปาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังอิทัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเตสวาโสจะปุเปจกตันบุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิสิโต ภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารัสสะสังหโหอนากุลจกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังหโหอนาวจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อาละเตวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปบานา อัปปะมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติยโสวะจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะ นากัมปติอโศกังวีราชังเอมังเอตมังอรมุตตมังเอตาสิสานิกตวานะสัพพัตตมะปะราชิตาสัพพัตตะโสติงกัจฉันติตันอันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทธาวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิทังเอนันโนสมังอัตถิตถาคะเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุคะ ขยังวิราคังอมตังปณิทังยัตถจะอาสากมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะ สมาติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุ ยัมพุทธเสโตปะริวันนะยิสุจิงสมาธิมานันตะนิกันจะมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุ เยปุคลาอัตตาสตังปัสสตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตกุทินานิมาปลานิอิทัมปิสังเครนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุ เยสุปะยุตตามนัสสาสัพเพนะนิกามิโนโคตามาสาสนัม อิ เอปฏิปทาอมตังวิกายหารัตตามุนธานิพุตติงบุญชมานาอิทัมปิสังเครนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุ อีนังปุรานัง นวังนาทิสัมภวัง วิรัตตจิตตา ยะติเกภวสมิงเตหีนภิชาอวิรุหิชันตานิบันติทีรายตายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครตนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายาอิตาลาปจาอัตตาทันตัสสะโอสัสสานิจังสัญญาสัจจาริโนเนวะเอโวนะคันธโพนามาโลสหบัมมุนาชิตังอปชิตังกายิลาสตาลูปัสสะตันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสาปุตตะสูตร อาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตาอุเม มาอนุสเวนะมาปรมาปะลัมมะปะรายมาอิติอิรายมาปิตากสัมปะทาเนนะมะมาอเวตุมา นายกะเหนะมาอากาละปะริวิตาเกนะมาทิฏฐินิจานกันติยามาภัพพโล ปะรายมาสัมมโนโนคาลุยตาตุมเมเหอัตตนาวจาเนยาตาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสาวจาอิเมธัมมาวิญโยภริตาอิเมธัมมาสัพพตาสมาธินาอายิตายะสุขายะสัมปตันติยตาตุมเมปัจจาเหยะ ตะยตาตุมเมอัตตนาวจาเนยาตาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมา อนวัชชาอิเมธัมมาวิญโยปัสสตาอิเมธัมมาสัมมตาสมาธินาอิตายะสุขายะสัมปตันติอัตตาตุมเมอุปสัมปัจจาวิหารยาถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตมะบะมายุงชลูปนิทัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรณเนเปกามาโนปุญญานิ กายิ ลาสะสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตมะบะมายังชลูปนิทัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรณเนเปกามาโนโลกามิสัง อาจเยสันติเปโกโยทะ กายเยนะสังยโมวาจายะอุตตะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหุติยังชีวะชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวสรักขติ ธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจาติยตาปัญญายะปัสสติยตานิบินทติทุเก เอสามโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยตาปัญญายะปัสสติยตานิบินทติทุเกเอสามโกวิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยตาปัญญายะปัสสติยตานิบินทติทุเกเอสามโกวิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนะกะชาดกอปันนะกะสานะเมเกทุติยังอาหุตากิเกเอตะปัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนะกังพะหุงเวสรนังยันติปปะตานิวนานิจะอาลามะลุกขเจตยานิมนุสสาพยตจิตาเนตังโขสรนังเกมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมกัมมะสัมปทุกขปมุจจติ โดจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยันจะ สังคีกังสุขุปัสสะมะคามินังเอตังโกสรนังเกมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรนังมะสรณมาคัมมะสัมปทุกขปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังอานาน วะคเมยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตถายัตถาตีตัมปหินันตังอัป ปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วแต่และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธัมมังตัตตาตัตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิสามะนุพโลหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิด อาเจวะกิจจามาตัปปังโกชัญญามรณังตูเวพึงทำความเพียรในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความว่าเป็นกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาเบงอาโหรัตต มะตันหิตังตังเวมัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้มีสงบไม่ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มี ราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการอย่างนี้แหละ วันที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมมหิชรังนันติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนันติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังนันติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนะมามะนาภเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆหรือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมตายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยตังกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปะปาปะกังวาตัสสะทายาโทภาวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะได้ได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภินังปัญจเวกิตาปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปทุกขปตตาจานิทุกขาภยปตตาจานิภยาโสกปตตาจานิโสกา โหนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมสัมวตังปุญญะสัมปทังสัพเพ เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุขัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพระทังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธานิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาอัตมยังปฏิทานาคาถาโยมนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะธรรมตาธรรมทานเนนะภวันตุภูชิตาโสติงกโลนตุเตทะ วิหารามันทะเลเทราจมัจจานาวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุ ปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุหิตาภวันตุเตชลามุจจาเยปิจะอันทะ สัมภวาสังเสทะชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสากโลนตุสังขยังธาตุ จิรังสตังธัมโมทัพ ธัมมัสสะราชปุคลาสังโฆโหนตุสมโกวะ อัตตายะจะอิตายะจะอเมรคตุสัตธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุติสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิตา บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาอนัมยังปฏิทานาคาถาโยมนามาเส มญญาสีธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้ เตสัญจาปากิโนหนตุสัตตานันตาปะ มานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตามยังมาตาปิดาทโยคือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น นิตาเมจะอายาทิตาวาอัญเยมัจจัตตเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติตันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาและมีเวรกันทั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกจุโย ปัญเจกจตุโวกลาสังสรันตาภวะภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ อาทังเยปฏิทานัมเมสัตว์เหล่าใดทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมังนัปปจานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานิปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาตถาหนตุอเวลา สุขาวิจีวิโนเขมะปสัญจะปปอนตุเตสาสาสิจตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของเราเหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขความดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิ สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตตลอดจงเปี่ยมไปด้วย อานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการ สวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงพ้นจาก ราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยสติปัญญาพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดสติทุกท่าน